สวัสดีครับอยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งทีมงานเทศอยู่เทศกินครับ บ่แม่นตูดอยู่ตูดกินนี่เทศอยู่เทศกิน นำทีมโดยไอ้ฮิง ทีมงานเทศอยู่เทศกิน ม่อมให้มันเมาเลยนะบักฮิงมันสิยองมันนะครับมัน
เมาบ่มันกินแบบสองเดียวด้วย
โอ้บ่ผ่านเลย
ถึงเวลาเทแล้วเหรอ
ขนมเส้นก็มีอยู่พุ่น เอามาเบิ่งกับข้าวโรงทานพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินครับมื้อนี้ ขนมเส้น อันนี้เพิ่นแจกจืดบ่นี่ ดูคนหน่อยวะผู้ใดครับน้องนุ่นบ่ โอ้ย ไม่ใหญ่ไปยังไปยังไฟคือไหม้เฮียน
โอ้ย
สาเหตุ ปัจจัยมัน
ปัจจัยมันเขาก็ว่าไฟฟ้าลัดวงจรนั่นล่ะ
แม่นบ่ แม่นความเขาแม่นบ่
ก็สิแม่นล่ะวะยายก็บ่อยู่มือไฟไหม้เฮียนยายก็ไปธุระอยู่ศรีสะเกษ
ติ โอ้ เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะของหมู่นี่
เรื่องธรรมชาติมันอันนั้นบ่ได้ดอก
บ่ บ่มีผู้ใดอยากรู้บ่มีผู้ใดอยากเกิดบ่มีคันรู้ล่วงหน้าครับ
อืม
ถ้ารู้ล่วงหน้าสิเอิ้นรถดับเพลิงมาจอดไว้ท่าอยู่ดอก
แม่น
มันบ่รู้ของหมู่นี่
มันบู้ล่วงหน้าแต่ขนาดฮู้แล้วดับเพลิงก็มาบ่ทันไหม้จนเบิดแล้วดับเพลิงยังมา
แม่น ธรรมชาติครับพระเอกต้องมาตอนจบเพราะว่า
เออ
ของหมู่นี่
พระเอกพระเอกขี่ม้าดำว่ามันขี่ม้าขาวแล้วมันขี่ม้าขาวสิท่าน
มื้อนี้มื้อนั้นก็เป็นวันอันนั้นน้ำแน่ วันแม่วันที่ วันแม่
โอ้ วันแม่วันแม่
ทำไมอ่ะ
ก็ยังดียังเป็นยังบุญยังคุณมีพี่น้องมาซอยเหลือค้ำนูนขุนเครือนำกัน
เป็นยังวนนี่ดีได้เลย ยังคนแห้งแห้ง
อืม
วาสนาเราดีอย่างขนาดเลย
วาสนาดี
จ้า
วาสนาหน้าโน่นขี่กระต่าย
เอาไว้
มื้อวานก็บ่แม่นผ้าป่าจากประโคนชัยมาบ่
ก่อน
มื้อก่อนบ่
หมู่ก้อนกับป้าหลวงพ่อเจ้าคณะ
เออเจ้าคณะอำเภอมา
เออเพิ่นมา ก่อนนี่กับอันคุณนายบอกเมียผู้ว่า
โอ้เอาเป็นยังบุญยังคุณเพิ่น เนาะครับ
แต่แต่วันที่วันที่สิบสองเท่าเดี๋ยวนี้ละ
บ่ขาดสายจักเที่ยแม่นบ่
ว่างอยู่ว่างอยู่บ่หลายมือดอก
ว่าอยู่มือเดียวสอง
เออธรรมดาละยาย กะสิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วพุ่นล่ะจังสิเฮ็ด แม่นบ่ ยายแม่นบ่เจ้าของเรือน
เงียนค่ะ
โอ้บ่
ว่าจังได๋ยายไล่สดเด้อยายเว้าบ่เป็น
อ่าน บ่ได้ว่าโสดดอกก็สิมาถามมันไฟไหม้มันเป็นหยังมันคือไหม้
มันลัดมันลัด
โอ้ไฟลัดวงจร
มันแลนมันแลนลัดล่ะมันแลนลัด
เรือนเรามันเป็นไม้นำเนาะ
ไม่ไม่ย่างดีเลยเราก็ของทั้งเฮียนสาดเสียอีหยังเต็มอยู่ผ้าห่มผ้าแพร
อืม ผ้าห่มผ้าแพร
แม่นเบิดอัน อยู่อยู่แต่ว่าเจ้าของบ่นึกบ่พอนั่นไปนั่งเฮียนนั่นไปนั่งเบิ่งหนังอยู่
อืม
อันผู้หนึงก็ไปเก็บผักอันผู้ผัวก็ไป หญ้าให้งัวอยู่พุ่นคอกพุ่น ได้ยินตาหลานว่าเอิ้นแม่แม่สาวแม่สาวไฟไหม้ว่าซั่น
อืมใจเกือบขาด
โอ้ย ห้วยแล่นมาเขาเฮียนบ่ฮู้หม้องเอาบัดนี้พี่แล่นไปไฟตกใส่ที่ไหม้เบิดพี่
อืม เอา
เข้าฮอดหัวพี่ นี่ยังบ่ได้เศร้าเดะนี่
ว่าอันคนขึ้นไปเพิ่นสิเจ้าของให้แล้ว
ตั้งตั้งดินไว้ตั้งแต่ของบ่ได้อยู่ตรงเฮียนของอยู่ตารางอยู่
อืมแต่
เที่ยหมูเที่ยไหมผ้าหมงผ้าไหมอยู่ในตารางเบิด
แต่ว่าบ่ได้เอาออกมาจักอย่างบ่
บ่ได้จักได้ส่ง
บ่ได้หยังจักอย่างจักแนว
ได้ส่งตัวหนึงกับเสียบักกะแลง
เออก็เพราะว่าคนเรามันตื่นตกขมะเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใจกันโอ้ยเขามาช่วยกันว่าซั่นเอาบ่ฟัง เขาว่าดังโป่งปางโป่งปางแต่ จักขวดเหล้าขวดเบียร์จักน้ำมันขายเนาะแนวร้านค้าเนาะ แต่ปุ๊บปะปุ๊บปะห่วยห่วยห่วยซั่นดอก โอ้ยเบิดเบิดบ่มีแนวหยัง มันก็แล่น
ถ้าแม่นเรือนอยู่ติดติดกันนี่แม่นไหม้เบิดเนาะ
โอ้ยนี่เพิ่นใหม่ไป
มันบัดคากกบักขาม
มันค่าโอกาสไปบ่ได้ อันฟังเล่ากันต้นไม้หลายอยู่
อืม
ต้นไม้อันฟังต้นไม้ไปบ่ฮอดคุณ
อืม ก็อย่าว่าเป็นยังบุญยังคุณอยู่เรือนอื่นบ่ไหม้ไหม้แต่เรือนเจ้าของ
ไม่ที่เห็นเจ้าของเงียนอยู่
ก็ถือว่าบุญผลายังหลายอยู่อ่ะ
เงียนเงียน
คนก็มาซอยมาค้ำซูนเนาะหลายอยู่เนาะยายเนาะ
เงียนอยู่ล่ะ เออขอบคุณอันขอบคุณทั่วประเทศเลย
เออขอบคุณเพิ่นทั่วประเทศเอฟซี
พี่น้องบ้านเมียงจะแม่นหลายดีคักอีหลี
ดีหลายคนเฮาครับถึงทางสิแคบแต่ว่าใจกว้างก็เข้ามาฮอด
ยอมรับ ยอมรับยอมรับ ใจกว้างอีหลี
มาถึง บ่มีปัญหากับข้าวกับน้ำอยู่เย็นเป็นสุขค้ำคูณ
อีหลีอีหลีอันนี้อัน อันอันนี้ไงก็ดีใจอย่างคัก
แซ่บแซ่บ
ดีใจว่าอันเฮายังมีบุญบารมีแหม
ครับเฮายังมีบุญมีอันนี้อยู่
ส่งเสียค่ากินทุกคนเนาะลูกหลานเนาะโอ้ แม่ก็ก็สิขอบคุณประเทศไทยเฮานี่ล่ะเบิดทุกฝ่ายเลยเพราะเขาดีอีหลี คันลางคนก็ว่าโอ้ยเจะสร้างบุญหลายเนาะจะเลยได้บุญ
อืม
คือก็บ่ว่าบุญบ่บุญดอก
แม่นอยู่ของหมู่นี้อัน
มันบ่บ่สนใจ
อันคือคือว่านั่นล่ะก็บ่อยากได้ปานใดดอกบุญแนวนี้เนาะ
โอ้ยมันบ่คุ้ม มันบ่คุ้มดอกล่ะบ่คุ้ม
อือ แม่น
เฮ็ดจั่งใดก็บ่คุ้มของเก่า เรือนหลังนี้บ่แม่นน้อยๆ
ใครขับวะ โอ้อาหิง โต เดี๋ยวก็แตกรูบัวลงนี่เลยหิงเอ้ย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไงเนาะโอ้ย
ธรรมดาล่ะของหมู่นี้
อันโตน้อยๆใครกินมาอยู่เมื่อนั้นไปอยู่ไม่ไงมาเอาไปพุ่น หลังอยู่
คนบ่เป็นหยังก็ถือว่าดีแล้ว
ก็เก็บแต่ข่อยผู้เดียว ผู้อื่นบ่เป็นหยังข่อยได้แล่นขึ้นไปเก็บผู้เดียวข่อยนี่ไฟตกใส่หลังเบิดบาดเบิดเลย เรียกว่าสิแล่นไปเอาหยังดี ตั้ง
คิดบ่ออกเนาะที่แรก
ตั้งแต่เที่ยงหูไปอยู่ล่างไหมมีอยู่ล่างเบิดสินไหมขาไหมอยู่ล่างเบิด สิแล่นขึ้นไปหยังเครื่องเฮียนจากหูคัก บัดมาเก็บแล้วจะโอ้ยน้อง แล่นแถว กระเป๋า สมุด สปก สมุดสีชมพูหลานสองอันสามอัน อยู่แต่ล่างเบิดนาสิแต่พายเอาตัวนั้นออกมาซะมันบ่สนใจแล่นขึ้นเฮียนขึ้นไปหยังบัดนี้บุกปักบุกปักมาแล่นลงมาเขามาจับเจ้าหัวไผมาจับลงสองปีกหาม หามแล่นไปพุ่นเจ้านั่งอยู่นี่ก็ว่า มันสินั่งได้บ่ลูกจะแล้วบัดนี้ คอยกูสิไปเบิ่ง ลูกขึ้นมาก็แล่นไม่เขาก็มาจับถีบไปไว้หันอีกบัดนี้ โอ้ยไปกับกูแน่ เขาก็จับลากจับแกเฮาโอ้ย ไปบัดนี้ก็บ่ได้หยังได้แต่ให้บัดนี้
อืม
ได้ให้ ให้ อย่างเดียวล่ะดีดีสำบายใจ
โจรขึ้นเรือนสิบเที่ยก็บ่สูญเสียนำไฟไหม้เที่ยเดียวเนาะยายเนาะน้ำท่วมยังว่าได้เรือนคืนอยู่เดะ
แม่นแม่น
เออของยังอยู่ยังยังอยู่
บ่เฮียนบ่แม่นบ่แม่นหลังน้อยๆสาสมมาจากวัดตั้งแต่ลูกพ่อนี่ พายหัวพายกระเป๋าขึ้นรถ ขึ้นรถบัสไปหารับจ้างเขา แต่ถามป้าเพิ่นเบิ่งล่ะบ่ได้อยู่เฮียนจักเที่ย แล้วเฮียนได้จังได้อยู่
บัดนี้อย่าเฮ็ดเด้อเรือนไม้เอาเรือนปูนล่ะ
บ่บ่มีปัญญาดอก <laughs> อย่าว่าให้เฮ็ดดอกอยากได้อยู่แต่ว่าหมดแล้วล่ะ หมดปัญญาดอก
ก็สิได้อยู่ดอกก็เราบ่ต้องเฮ็ดหลังใหญ่ปานใดบัดนี้
เฮ็ด
เฮ็ดต่อเหยาะขึ้น
ยาย ยายคือสิเฮ็ด
อิฐบล็อกอิหยังก็มาให้อยู่หินทรายก็พอมีอยู่
ย่อเป็นแม่ทำนั่นล่ะบ่ได้อยู่ไงบ่ได้เศร้าเราอยู่เฮียนหลังไงมันบ่ มันจำใจ ไม่ไม่ในหน้าจนว่าเบิดเนาะ เรียนซื้อเขาก็พอมา บ่แม่นไม้น้อยๆที่เฮียนหลังนี่ ตั้งแต่อันเสาโบกปูนปูนจะขึ้นมากกันขึ้นขึ้นมันเป็นกองก็สิได้ว่า ตั้งแต่ลูกน้อยๆ
เฮ็ดตั้งแต่บ่ทันได้ลูกน้อย <laughs> จนว่าลูกใหญ่จนว่าลูก
โอ้ เรียนโตลูกโต หน่วยน้ำเทียนี่นั่งอันมองรถบัสเขาให้ขึ้นเนาะมันคนอังหลายเนาะไปกรุงเทพไปกี่แต่นั่งอยู่หมองตีนเขานี่
อืม
หลับเมื่อยหลายก็หลับ ไปโอ้ยรถบ่พาปลอดภัย
ความทุกข์ยากลำบากคนเราแต่กี้เนาะ
โอ้ยเนาะ
เป็นเรื่องธรรมชาติไผบ่พ้อบ่รู้ดอกของหมู่นี้
เออ ลูกกัน
ไผพ้อก็
แต่แค่ลูกร้านนี่น้อยๆนี่เนี่ย
รู้รสชาติไป
อันเองอันเนียวนี่ไหม
ฮะ
อันเองอันเนียวนี่ไหม
โอ้
น้อยๆ ผมก็คุณล่ะ พ่อกัน
แต่ก็บ่ทันได้เป็น
แต่ชาวบ้านนี่ไงเขาน้อยๆเนี่ยโอ้ย เขาสิจับตีนพอ
ไปเลย
เขาว่าขาดยังอีก ขาดยังอีกเขาว่า อยู่เขา มึงแอนมึงเอาอันเครดิตกูไปเซ็นจะไปพยามบ่อยู่ กูบ่มีเงิน บ่มีกูบ่ได้ถือเงินของเขา เขาให้บาทไทยกูก็บ่กล้าบายเงินเขา กูว่ากูเป็นผู้ประสาท
เก็บไว้ท่าเฮ็ดเรือนเราล่ะบาด
อันนั้น
เฮ็ดอันเฮียนนี่ล่ะ
มีแต่ ตัวใหญ่แล้วถือบ่ได้ถือน้ำเราดอกมอบไปแล้วก็เอาเขา
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วพู้นล่ะวะจั่งสิได้เฮ็ด
ลาพุ่นลาพุ่นลาเดี๋ยวจังมาถ่ายอีกเดือนนึง
อืม แม่น ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
เดี๋ยวสิบอกร้านดอกกันยกขึ้นสิบอกร้านมาถ่ายรูปอันอีกอยู่
พู้นแหล้วยกหยับไปทางอีกพู้น
รอเล่าละ ว่าเอาดอกของเรา
หม้องเก่ามันหม้องบ่ดีแล้ว
เราไปให้ร้านเด่น แลนเด่นร้านก็ไหล
รถละเท่าใดนี่
ไปไปซื้อ
หินหมู่นี้บ่ยาย ถ้า ถ้าซื้อเขาก็ ทางเขามาส่งก็ถูกรถละห้าพันพู้นแหล้ว
เราไปดีใจได้ลูกหลานเกิดดี เพื่อนดีเบิด เมื่อวันที่หกก็สิมาอีกร้อยกว่าร้อยกว่าคน โอ้ยใจเนาะมันไงสิไงไงไง เอาเขาบ่เป็นใจเฮามาง่ายเด้ อันบ่มีลูกมีหลานนี่บ่ได้เด้
ไปจ้างเอาเด้อ
อืม แฮ่งทุกข์แฮ่งช้ำเนาะยาย
แล้วเขาว่าให้แค่ซ้ำ เพิ่น
แฮ่งทุกข์แฮ่งช้ำ อันนี้ก็จะว่าไคแหน่
นี่เพิ่นนี่ยังว่า
นี่ใครแน่ลูกหลานดี
ลูกหลานเรา
หลานเพิ่นมันนั่นดีนะ
เป็นยังบุญยังคุณอยู่ดอก
วาง
หลานเพิ่นการ
วางสั่นละล่ะ แต่ขอบคุณ
เที่ยคายเขาก็หลายนำ
ขอบคุณเขาเบิดทุกฝ่ายและลูกหลานพี่น้องเบิดทุกคน เพราะว่าเฮาก็มันเบิด ดูแล้วนะเฮ็ดหยังบ่ถือ
ครับผม
ว่าสิช่วงว่าสิหมดกรรมรถไปตำเขาอีก
อืม
เออได้ยินข่าวว่าตำ
ตำเขายอพูดแล้วโอ้
จังได
ผู้ใดผู้ใดขี่รถไปตำ
สาวนั่นเดียว
สาวเพิ่นนั่นล่ะ
ขี่
โอ้
รถอันใหญ่น่ะ
รถไปตำเขา
ก่อนเรือนที่ไฟไหม้นี่บ่
ไม่แล้วตำมือก้อน
มือว่านมือ
ติ
นี่
ไปตำเขามือก้อนหนูปูดรถวีออดเขาอัน
เจ็บบ่ล่ะคน
คนลงไปซื้อปิ้งไก่อีนี่ขี่รถไปตำดาบ
นี่ล่ะคน ปีนี้มันสิทุกข์มันสิ
ของเจ้าของละหมอน้ำแตก
ปีปีนี้มันสิ อั่น ทุกข์แรง ปีนี้มันสิช้ำแรง ดวงมันลงคักตั่วหนิ
อันมึงว่าห้าม ห้ามบ่ฟังได้ไงเพราะว่ามึงมึงอยาวรถออกกูห้ามมึงห้ามขี่รถออกเพราะว่าช่วงนี้กำลังทุกข์กำลังยากกำลังลำบากเออเออเออเห็นใจเฮาเออ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
แม่นพอได้พอ
บาเดียวคนก็แฮงบาบินนำ
พอ ไอ้พอเออพอได้ยินว่ารถตำโอ้ยก็บ่มีหยังน้ำตาก็ย่อยโพโพออกมาโอ้ยกำลังเศร้า
คนก็บ้าก็บิ่น
สองสามมื้อลงกันมันก็คือโอ้ยรถเขาสิซ่อมน้อยบ่เขาประกันกันหนึ่งเนี่ยเครื่องก็เบิดดะของเจ้าของน่ะหมอน้ำว่านี้นี้ซะธรรมดาเนาะเครียดแน่อย่าอยู่น้ำกูเถอะเขากันนี่นี่ก็กูซะกูอยู่กับความขนาด
ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณครับ สำบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ บ๊ายบาย